มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองด้วยนะคะ อย่างเรื่องการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบหนี้ทั้งระบบอะไรทั้งหลายเนี่ยอย่างช่วงวันหยุดที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่ไปจังหวัดน่าน
ครับ
นะหลายคนคงได้เห็นการสัมภาษณ์พูดคุยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีลูกหนี้มาลงทะเบียนกันไว้เยอะแต่พอถึงเวลาไปตามจริงๆเนี่ยมันตามได้น้อยกว่าที่มาลงทะเบียน ก็พยายามที่จะให้เรียกได้ว่ามีใครที่สามารถจะไปดึงลูกหนี้เหล่านี้เข้ามาสู่ในระบบได้ก็ให้ใช้จะเป็นกำนันจะเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นลงไปจนถึงชุมชนอ่ะใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนสำคัญอ่ะ
ครับ
ให้ไปดึงลูกหนี้เหล่านี้เข้ามาเพื่อที่จะแก้ปัญหานะคะ ทีนี้ถ้ามองในภาพรวมนะคะของการลงทะเบียนคนที่เป็นหนี้นอกระบบผ่านไป 25 วันแล้ว คนมาลงทะเบียนถึง 109,342 รายก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มูลหนี้เนี่ย 6,934 ล้านบาท ณ เวลานี้เนี่ยไกล่เกลี่ยไปแล้วเนี่ย 410 ราย มูลหนี้ลดลงร่วม 108 ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ก็เน้นย้ำอย่างที่บอกผู้ชมไป ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นต้องไปนำลูกหนี้เจ้าหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งเป็นวันที่ 25 นับตั้งแต่เปิดลงทะเบียนนะคะ โดยจากข้อมูลของสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครอง มีมูลหนี้รวม 6,935 ล้านบาท ประชาชนมาลงทะเบียน 109,342 ราย โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ 95,195 ราย และลงทะเบียนที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบ 14,147 รายค่ะ โดยพื้นที่หรือจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนมากที่สุด 5 ลำดับแรก 1 คือกรุงเทพมหานครยังคงมากที่สุดนะคะ มีผู้ลงทะเบียน 6,874 ราย เจ้าหนี้ 5,902 ราย มูลหนี้อยู่ที่ 586.413 ล้านบาทนะคะ อันดับ 2 คือนครศรีธรรมราชค่ะ มีผู้มาลงทะเบียน 4,665 ราย เจ้าหนี้ 3,927 ราย มูลหนี้อยู่ที่ 295.052 ล้านบาทนะคะ 3 คือจังหวัดสงขลา มีผู้มาลงทะเบียน 4,315 ราย เจ้าหนี้ 3,140 ราย มูลหนี้อยู่ที่ 270.392 ล้านบาทนะคะ อันดับ 4 นครราชสีมา มีผู้ลงทะเบียน 4,201 ราย เจ้าหนี้ 2,699 ราย มูลหนี้อยู่ที่ 319.765 ล้านบาทนะคะ สุดท้ายคือขอนแก่นอันดับที่ 5 มีผู้ลงทะเบียน 2,884 ราย เจ้าหนี้ 2,352 ราย มูลหนี้ 217.894 ล้านบาท ขณะจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนน้อยที่สุดเนี่ยอยู่ 5 ลำดับแรกก็คือแม่ฮ่องสอนค่ะ มีผู้ลงทะเบียน 155 ราย เจ้าหนี้ 123 ราย มูลหนี้อยู่ที่ 6.823 ล้านบาท 2 คือจังหวัดระนอง มีผู้ลงทะเบียน 228 ราย เจ้าหนี้ 146 ราย มูลหนี้อยู่ที่ 16 ล้านบาทนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ อันดับ 3 นะคะ มีผู้มาลงทะเบียน 293 ราย เจ้าหนี้ 209 ราย มูลหนี้ 9.53 ล้านบาท ตราดค่ะ มีผู้ลงทะเบียน 364 ราย เจ้าหนี้ 232 ราย มูลหนี้ก็อยู่ที่ 3.614 ล้านบาท และสุดท้ายคือสิงห์บุรี มีผู้มาลงทะเบียนอยู่ที่ 390 ราย เจ้าหนี้ 259 ราย มูลหนี้อยู่ที่ 16.313 ล้านบาทค่ะ ทีนี้ข้อมูลการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบขณะนี้เนี่ยมีลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยไปแล้ว 1,984 รายนะคะ ไกล่เกลี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย 410 ราย ซึ่งมูลหนี้ของลูกหนี้ก่อนไกล่เกลี่ย 174 ล้านบาท หลังการไกล่เกลี่ยก็คือ 64.954 ล้านบาท มูลหนี้ลดลง 108.772 ล้านบาทนะคะ ซึ่งจังหวัดที่สามารถนำลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้มากที่สุดก็คือนครศรีธรรมราช มีลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย 409 ราย ไกล่เกลี่ยสำเร็จ 6 ราย มูลหนี้ของลูกหนี้ก่อนไกล่เกลี่ย 0.283 ล้านบาท หลังไกล่เกลี่ยก็คือเหลือ 0.061 ล้านบาท ก็ทำให้มูลหนี้ของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยลดลงไปถึง 0.22 ล้านบาททีเดียวค่ะ